โอเคครับ สวัสดีกับอยู่กับช่อง Hero อีกเช่นเคยอีกแล้วนะครับ ก็ผมก็เล่นเกมตอนแต่เช้าเลยก็อัดวิดีโอเพื่อท่านผู้ชมโดยเฉพาะเลยนะครับ ก็เพิ่งว่างก็มาอ่านเลยนะครับ ในคลิปนี้ก็เราก็จะอยู่รีวิวชุดฟรีครับ ก็อยู่กับเกม Free Fire เช่นเคยนะครับท่านผู้ชมก็ผมลนทำคลิปก็มารีวิวนะ ก็กดตรงนี้ปฏิทินนะครับท่านผู้ชมก็ขี้เกียจบอกแล้วลืมแล้วนะส่วนวิธีได้รับนะครับของกิจกรรมนี้ก็บอกว่าง่ายๆเลยครับท่านผู้ชมก็เล่นกับเพื่อน 3 เกมนะครับ แล้วก็เล่น 4v4 6 6 เกม <laughs> ลนอีกแล้วลนอีกแล้ว แล้วก็เราก็ต้องเล่นโหมดทั่วไปก็ 3 เกมเนาะก็มันน่าจะทำภารกิจแบบนี้วนเวียนไปเรื่อยเพื่อรับโทเค็นมาแบบโทเค็นแบบเนี้ยเอามาแลกนะท่านผู้ชมแล้วก็เอามาแลกพวกนี้ก็ผมลืมตัดแล้วก็เอามาใส่เสริมเลยเนาะลืมเอามาบอกวิธีทำก็ประมาณนี้แหละท่านผู้ชมไม่ยากเนาะก็ทำตามนี้ทุกวันรับรองว่าได้แน่นอนของที่เราอยากได้โอเค ชุดแจกฟรีก็ชอบจริงๆนะก็ชื่อเซต Beauty Builder อะไรก็ไม่รู้ผมไป search มาใน Google นะโอ้โหชื่อออกโอ้โคตรยากเลยคนกำลังอ่อนภาษาอังกฤษอยู่ด้วยนะ ก็เอาง่ายผมเรียกว่าเสื้อม่วงแล้วกันดีเจเสื้อม่วงเรียกไปมั่วๆนะโอเค ก็นี่คือชุดนะครับ บอกครั้งเดียวว่าชอบนะเออชุดนี้คือชอบแล้วในนี้ก็ชอบชุดมากที่สุดแล้วครับท่านผู้ชมก็นี่คือทรงผมนะใช้ได้ละใช้ได้แต่กางเกงนี่เฉยๆผมไม่ได้ชอบอ่ะก็รองเท้าก็ไม่ได้ชอบชอบหลักๆคือชุดกับทรงผมโอเคใช้ได้นะครับท่านผู้ชมมัน sexy lady มากๆเลยอะครับท่านผู้ชมแล้วก็ผมก็ขี้เกียจเปลี่ยนชุดไหนๆก็เอาตัวไหนก่อนอ่ะขั้นแรกอ่ะตัวนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ตัวโมโคนะครับก็ปรับภาพต่ำอีกแล้วผมชอบปรับภาพต่ำนะสงสารมือถือผมก็ชุดนี้ก็ดีใช้ได้นะแต่บอกเลยเซ็กซี่กระดิ่งแมวมากนะเอาละก็โหมดใหม่หายไปไหนนี่ไงโดดซ่าทระเบิดผมจะเล่นโดดซ่าทระเบิดเล่นได้กับใครบ้างทีมคู่โซโล่ด้วยเหรอเนี่ยนั้นผมขอลุยทีมเลยละกันโอเคท่านผู้ชมก็อยู่กับในเกมเรียบร้อยโหมดซ่าทระเบิดนะก็ทำไมท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าพี่ครับทำไมไม่มีเพื่อนเลยเหรอครับก็ตามนั้นครับผมจับคู่แล้วไม่มีใครแล้วครับก็ตัดสินใจมาเล่นโซโล่แทนเลยนะก็สะดวกดีนะโหมดนี้นี่ผมชอบอะไรจบไวๆเร็วๆนะมันไม่ชอบอะไรอึดอัดนะมันไม่สนุกแล้วขี้เกียจตัดคลิปด้วยนะอัดเกมตอนเช้าด้วยก็บ้าเลยนะเนี่ยผมนี่ช่วงเวลา6 โมงหรือ7 โมงก็ยังไม่รู้เลยคือผมคลิปนี้อาจจะจบเร็วไปหน่อยก็ได้ผมอาจจะตายเลยก็ได้นะใช่ตายนะตายเร็วด้วยเนาะก็ไม่รู้ว่าจะลงไหนดีนะครับท่านผู้ชมรอความตายหรือเปล่าผมนี่ยังไม่รู้เลยครับท่านผู้ชมโอเคก็ลงตรงนั้นแล้วกันไปตัดสินโชคชะตาแล้วกันเนาะตรงนู้นตรงนู้นเออนั่นแหละจัสตินบีเบอร์ <laughs> ชื่อดีเจตลกดีนะเนี่ยบอร์ดของเขาไม่ได้อะไรทั้งนั้นแค่มาใส่ลงฟรีเออใช้ได้ไม่เลวไม่เลว คือท่านผู้ชมก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะลงทำไมตรงนี้เนาะ ไม่รู้ว่าลงไปทำไมผมก็ไม่ได้ acting หรอกเนาะก็พูดไปตามนั้นตามอารมณ์ของผมไป น่ากลัวเหลือ18คนแต่ก็ยังไม่น่ากลัวพอ ตอนนี้ผมก็ ผมคิดว่าวงแรงไหมก็อยากลองของเหมือนกันเนาะ คือไม่มีของหรอกตอนนี้อยากจะขอฟาร์ม คิดว่ามีของ drop นอกวงไหม ไม่แรงไม่แรงก็ไม่เหลือแล้วไม่แรงไม่เหลือนี่ ตอนนี้ผมก็เจอปืนเรียบร้อยเป็นปืน M79 ไหมไม่รู้ปืนอะไร อู้40 mm SA ปืนอะไรไม่รู้เป็นแบบพวกแบบปืนแบบว่าต้องเปลี่ยนแม็กเหมือนปลากระป๋องมั้ง <laughs> มันต้องแบบสับเหมือนปืนคาวบอยแต่เป็นลูกโม่ยักษ์นะท่านผู้ชม <laughs> ผมไม่มีเวลามาเล่นแล้วล่ะ เอาหายเอาเก็บ cooldown ด้วยเก็บนานด้วยซะด้วยเนาะ วงอาจจะบีบแล้วผมก็จะแคมป์ไปเรื่อยๆไม่บวกไม่แคมป์เนาะ แต่นี่เหมือนผมพยายามจะถ่วงเวลาตัวเองนะ เดี๋ยวเหมือนกดทำไมกดทำไมเปลืองของแฮะ ลงสีมีคนไหมอะอยากจะฟาร์มนะ อาจจะเป็นไปได้ว่าจะเจอคนยิงตายนะครับ เฮ้ยย่อเอ้ยมือถือไม่กระตุกแค่ดีมากเลยเกมนี้ผมซาบซึ้งในภาคภูมิใจมากนะครับ เช็คก่อนหน้าหมู่ข้างหน้ามีคนไหม310 องศาไม่มีคนนะครับ เอ้ยระวังคนให้ดีแล้วครับ ผมพยายามจะมองแล้ว ไม่ใช่แบบโผล่ไปเพื่อตายเนาะ11 คนแล้วแล้วกระโดดทำไมมันเป็นเป้านิ่งเหรอบ้าเปล่า วันนี้ผมมาเงียบๆนะครับก็ แล้วทิ้งกระสุนก่อนกระสุนปลากระป๋องดำกระสุนเม็ดเขียวกระสุนสมุนไพร โอ้สังหรณ์ใจไม่ดียังไงไม่รู้ ปืนพกระเบิดด้วยแต่ก็ช่องไว้ก่อนนะผู้ชม เราต้องเงียบๆนะครับตอนนี้ เราก็ได้ขโมยของเขามาเรียบร้อยแล้ว รองเท้าเจ็ตเอาไว้กระโดดในยามหนี แต่ว่ายามเดียวนะตอนนี้ เสียวๆเพราะตอนนี้ผมเสียวๆแล้วเหลือ8 คนแล้วตอนนี้ มีความตื่นเต้นเล็กน้อยผมอยากจะโชว์เฟี้ยวให้ท่านผู้ชมดูว่าผมจะเอาที่หนึ่ง เอาไปก็ไม่ได้ที่หนึ่งหรอกก็ตรงๆอ่ะเนาะกระเป๋ายังไม่มีตอนนี้คือกระเป๋ามีน้อยครับ ชุดนี้มันเกี่ยวกับอะไร LVV อะไรโอ้โหสวยเลยชุดโคตรแจ่มเลยอุ้ยถังระเบิดอยู่ใกล้รู้สึกไม่ดีเป็นใจเลย ชุดนี้แจ่มแมวมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมก็ อย่าลืมไปเอาเลยนะแจกฟรีชุดนี้ผมชอบของแจกฟรีเอามารีวิวนะครับ ไม่ได้แบบของเสียตังค์นะก็บอกว่าชอบแบบของแบบฟรีๆเนาะก็ถ้าใครแบบสายฟรีทำคลิปแบบนี้นี่รับรองว่าคุ้มใช้ได้นะนี่นะ ทำไปเถอะนะสายฟรีก็อะไรทำไปเถอะ ข้างหน้ามีคนไหมก็ผมยังไม่รู้เลยนะก็ต้องแบบเช็คมุมเล็กน้อย4 นาทีแล้ว4 นาทีแล้วไงอ่ะขี้เกียจตัดคลิปยังไม่รู้เลยว่าจะตัดไหม หล่อเล่นตัดเหมือนเดิมแหละแต่ลงช้าประเด็นอะ <laughs> ลงช้านะวันนี้ลงช้าเป็นพิเศษด้วยล่ะ นี่มัน เข้าไป เอาเข้าไป เอ๊ะ ไม่เจอคนนะครับ คนมันเก่งมันก็หรือฟลุกยังไงยังไม่รู้เลยครับ ผมเจอกระเป๋าเรียบร้อย กระเป๋า3ใช่ กระเป๋า3มียงมียาระเบิดด้วย แล้วก็กระสุนหม้อกงหม้อแกง เอามานี่ พี่จำเป็นต้องใช้ เอามานี่เลย คีดู ติดคำนี้ไปแล้วให้ทำไงอ่ะ เฮ้ย เอาละกระสุน70นัดมม มมหรือกับระเบิดนีนี มีไอ้บอล2ลูก ท่านผู้ชมคิดว่าคนมันอยู่ไหนอะไม่ได้อยากเปิดประทะหรอกขอใจหน่อยก็ดีเหลือ5คนก็เหลือ4คนไม่นับตัวเองโทษที โอเค คนมันอยู่ไหนให้มันรู้ไปเลย จะได้แบบถิ่นไหนใครใหญ่ถิ่นไหนใครนู้น มันไม่ใช่คำคมแต่พูดมั่วล้วนๆอ่ะลงก่อนละกันมีกล่องศพรับรองว่าผม คนหายไปไหนกันหมดอยากเปิดประเด็นน่ะ คือไม่ได้อยากแคมป์นะแค่อยาก เจอแล้ว อยู่ข้างหน้านั่นเอง minimap เหลือ4คนสุดท้าย ก็รวมจากผมไปด้วยนับตัวเองด้วยนะ น้องๆสวัสดีน้องๆที่น่ารัก ทำอะไรตรงนั้นน่ะน้องๆเอาไปกินหม้อคงหม้อแกง หม้อกงหม้อแกง โดดหนีไปไหนน้องอย่าโดดหนีดิหม้อกงหม้อแกงโอ้ยตายง่ายเกินคิดดูโอ้โห เก็บไป1คิวนะครับตอนนี้สุภาพไว้ก่อนเดี๋ยว YouTube แบน อยู่บนหลังคาด้วยพี่อยากจะยิงน้องน่ะนะ ก็ จะแอบบนหลังคานานเลยน้อง ผมมีแผนที่ดีการวิ่งโต้ตอบเขาเหลือคนมีคนดู9คนขอบคุณมากครับแต่ไม่กดไลค์ไม่เป็นไร อ่ะจะวัดไหมล่ะเฮ้ยถ้าผมลองแบบดูเชิงยิงมันจะถึงไหมเนาะไหนขอดูเชิงหน่อย นี่ไง ถึงไหม โอ้ยไม่ถึงไม่ถึงกลายเป็นหลาเลย ผมฆ่าไป1คนก็คลิปนี้ก็ประมาณ6นาทีนะครับ ยิงกันแล้วยิงกันแล้วผมจะเป็นไฮยีน่ายิงจากเขาอีกที ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครไหมท่านผู้ชมก็แบบไม่รู้ บนหลังคาปะ เช็คหน่อย ไม่มี damage แปลว่าไม่มี อ่ะบุกกันตรงนั้นใช่ปะ ผมเตรียมชักปืนเรียบร้อยเผื่อเขาจะยิงผม อันแน่เช็คมุมหน่อยนะครับ หลังคาก็ไม่แน่ ต้องเหลือ2คนสุดท้ายผมจะเอาที่2ก็ได้ไม่เป็นไร รู้ว่าผมอยู่นี่ไม่คิดไม่ฝัน ขึ้นพลุยิงบนฟ้า อุ้ยโดนตัวเอง คิดว่า damage โดนไหมไม่โดนหรอกผมคิดว่าไม่โดน อู้โกงแล้วผม ที่2จำไว้เลย